พวกมึง พากันมาหากูอีกทำอะไร เฮ้อ แต่ก่อนที่พวกมึงจะทำ ทำไมไม่คิดกันบ้างหรือ พวกมึง คิดว่าพวกมึงวิเศษกว่าใครๆน่ะหรือไง เป็นยังไง พอโดนเข้าปาก กูคิดแล้วว่าพวกมึงจะต้องกลับมาหากูอีก หลวงพ่อเอ่ยปากพูดดักขึ้นก่อน พร้อมกับสั่งสอนไปพร้อมกันเมื่อเจอหน้า บรรดาพวกหมอผีต่างนั่งหน้าสลด สีหน้าแววตาบ่งบอกถึงความสำนึกผิด พร้อมกับก้มลงกราบและเอ่ยสารภาพผิดทุกสิ่งอย่างที่คิดจะฆ่าหลวงพ่อ พวกกระผมทั้งหมดสำนึกผิดไปแล้วในบาปบุญคุณโทษขอรับ ขอให้หลวงพ่อได้โปรดเมตตายกโทษ และช่วยเหลือลูกเมียพวกกระผม ให้หายทุกข์ทรมานด้วยเถิด พวกเขาไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นใดๆเลย เป็นการกระทำชั่วช้าของพวกกระผมเองเท่านั้นขอรับ พูดเสร็จก็ก้มลงกราบแล้วกราบอีกละล่ำละลักอยู่อย่างนั้น เพราะเป็นห่วงลูกเมียที่กำลังจะตาย พวกมึงผิดที่คิดฆ่าพระฆ่าเจ้า หลวงพ่อพูดสำทับด้วยน้ำเสียงที่เรียบๆปราศจากอาการใดๆ ที่บ่งบอกถึงความโกรธหรือเครียดแค้นพยาบาทใดๆทั้งสิ้น แล้วท่านก็พูดต่อไปว่า เออ กูจะช่วยพวกมึงเอากุศล ทีหลังพวกมึงสังวรเอาไว้บ้าง คนที่เก่งกว่าพวกมึงยังมีอีกเยอะ แล้วนี่พวกมึงบาปหนารู้ไหม ที่พวกมึงคิดจะฆ่าพระ ถ้าพวกมึงฆ่ากูสำเร็จ พวกมึงจะได้รับกรรมอย่างมหันต์ พวกมึงจะได้ลงอเวจีมหานรก เรียกว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยทีเดียว เอาละ พวกมึงไปตักน้ำมา กูจะทำน้ำมนต์ให้ลูกเมียมึงกิน เร็วละ ไม่งั้นลูกเมียของพวกมึงตายแน่ เพียงเท่านี้หลวงพ่อคูณก็เอาชนะใจบรรดาพวกหมอผีขมังเวทใจโหดทั้งหลายได้ ท่านได้สั่งสอนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ กลับตัวกลับใจเป็นคนดี ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา หลวงพ่อคูณจึงเปรียบเสมือนเทพเจ้าในหัวใจของพวกเขาทุกคนในหมู่บ้านชาวเขาภูควาย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา